สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นยันม่าดีเซล L6 นะครับปั๊มก็มารุยาม่าปั๊มนิ้วนะครับกระบอกดำ510นะครับ สายมา10 มิลนะครับ ตัวนี้ไดตาร์ทนะครับ หน้าตาสวยนะครับ แบตที่ให้นะครับโยกเก็บสายนะครับ ครับเก็บสายเลี้ยงสายได้เลยนะครับ เป็นความใช้เลยนะครับ ความแรงครับพี่ เครื่อง4จังหวะ ดีเซลนะครับพี่ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ พร้อมใช้แล้วนะครับ เครื่อง L60 ก็เทียบเท่าบ้านเราต้องมีสัก7แรงครึ่ง8แรงครึ่งนะครับ ปั๊มก็เป็นมารูนะครับ510ก็บอกดำนะครับเซรามิกนะครับ ความแรงครับพี่รูมันใหญ่นะพี่ ตามพ่นไม่เกี่ยวนะพี่ผมมาเทให้ท่านชมนะครับ ความแรงใช้ได้เลยนะครับ ดีเซลนะครับโดนน้ำสบายนะครับ